Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผม ผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game <laughs> ก็กลับกันมาแล้วนะครับผม ในเกมศึกไดโนเสาร์อันแสนยิ่งใหญ่ <laughs> อ่าตอนนี้ก็มาสรุปผลลีกก่อนดีกว่านะครับอ่าตอนนี้ลีกผมก็กลับมาอยู่ rank เงินอีกแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาตีเลยนะครับ ก็อยู่อันดับที่ สี่สิบสาม นะครับของ rank เงินนะครับเกือบจะตกมาเท่าเดิมแล้ว <laughs> จากเมื่อวานนี้นะครับ อันดับหนึ่งมีแต้มอยู่โอ้เก้าร้อยแปดสิบเลยเหรอ โอ้เยอะมากๆโอ้ห่างกันอยู่ หกเจ็ดแปดเก้าโอ้โหสามร้อยเนี่ย <laughs> ห่างกันอยู่สามร้อยฟาเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตีเอานะครับผม <laughs> ยังเหลือเวลาอยู่อีกหนึ่งวันกับสามชั่วโมงอ่ะวันนี้ก็มีแพ็กการแข่งขันก็ตีแย่งชิงกันโอ้โหก็หลายอันเลยนะครับอืมโดยเฉพาะที่แพ็คทอง <laughs> ไปเข้าแพ็คทองกันดีกว่านะครับอืมยังไงก็ชิงเอาการ์ดทองก่อนดีกว่าโอ้นกทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยศึกตัดสินระหว่างท้องฟ้าแห่งนี้ว่าจะเป็นของใครนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก <laughs> ผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปแล้วกันแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้อ่าแล้วก็มา <laughs> มาเลือกสกรีนกันมาเลือก skill กันหน่อย <laughs> เอ่อ skill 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 อืมให้ผมคิดก่อนนะครับเอาเป็นไม่น่าไม่น่ามั่นใจว่าเราจะชนะได้เลย <laughs> พูดเลยว่าไม่น่ามั่นใจว่าเราจะชนะได้เลยนะครับอืมทำยังไงดีวะเอาอันนี้ไปอันหนึ่งอันนี้ไปอันหนึ่งอันนี้ไปอันหนึ่ง <laughs> เพิ่ม damage ให้เยอะเข้าไว้นะครับอ่ะมาลุยสี่แสนก็สี่แสนลุย <laughs> ฉันไม่เชื่อหรอกว่าฉันจะไม่ชนะแกมาคอยดูตะโกนเรียกเพื่อนหนา damage เพิ่มอ่าเพิ่มเลือดตัวหน้าด้วยวับเอาแล้ว <laughs> ซุปหนาแค่นี้ก็สูสีแล้วมาแล้วมันเพิ่มเลือดตัวกลางนะครับพันสี่นะอุ้ยเพิ่ม damage อีกอือหือมาทีนี้ก็สูสีแล้วนะครับอืม <laughs> ฉันก็จะเออมันไม่เปลี่ยนตัวอยู่แล้วทำยังไงดีพันสองอืมป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมา <laughs> มันเลยฉันไม่กลัวหรอกคนรักฉันต้องชนะอย่างแน่นอน <laughs> โจมตีหนึ่ง ตาบยังอยู่โอเค ถ้ามันตายมันจะบวกอ่า stack เพิ่มหนึ่งนะครับ <laughs> มันเลือก skill มาได้สวยมาก มันมีสามแล้วว่ะ โจมตีหนึ่ง ตายไหมผม เออไม่ตาย เพราะว่าเปิดโล่นะครับ <laughs> เจ๋วมากโคแอตลาสอย่าไปยอมแพ้ลูก <laughs> อ่ะผมเก็บไว้สามเลยนะครับ เอ้ามันป้องกันหนึ่งชิบหายแล้วลุงนี้ป้องกันดีกว่า <laughs> เออ แต่อย่าไปกลัวไอ้นกหน้าเหลืองเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้โจมตีสองผมยังอยู่นะครับอยู่ไหมเนี่ย เอสยังอยู่โอเค <laughs> ทีนี้ละมึงตาย <laughs> อย่าอยู่เลยตายซะเถอะ นั่นเข้าด้วยเรียบร้อยตามนี่ <laughs> ฉันไม่กลัวหรอกเพราะฉันเอา skill มาดีแล้ว มันก็จะเพิ่ม stack หนึ่งนะครับ ชึบเป็นหกเป็นเจ็ด <laughs> เมื่อเกิดศพขึ้นมันก็จะเพิ่ม stack ขึ้นนะครับโจมตีห้าเหลือไว้สองนะครับจำไว้อะสะโอ้โหถีบตั้งตาม ถึงแกจะให้บิดมา <laughs> ฉันก็ไม่เคยกลัวแกเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าแล้วก็เก็บไว้สามนะครับ ตายซะ จิกมัน ให้มันรู้ซะมั่งนี่ว่าใครเป็นใครปากเราแหลมไปเยอะ <laughs> เอาซิมาขอหอยพอกตัวสุดท้ายนะครับ <laughs> อ้าวเพิ่มอีกเป็นเจ็ดโดยเป็นหกนะไม่ใช่เจ็ดนะครับ <laughs> ลืมไปมา โจมตีสิ ตามผมตาย <laughs> แต่ว่าตัวสุดท้ายผมก็ stack เพียบเลยนะอืม <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> เออแกกล้าบังอาจฆ่าพี่ฆ่าน้องของฉันตายซะเถอะ ทำ damage เราลดด้วยตายซะ <laughs> เรียบร้อย วู้ฮู้ชนะแล้วหัวฟูก็ชนะแล้วนะครับ <laughs> เออการ์ดทองจะเป็นของใครไปได้ <laughs> นอกจากเราเท่านั้นนะครับมาเลยอุ้ยมี skill บัตรด้วยแล้วก็เพิ่มเลือดสองตัวสามตัวนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้ <laughs> skill บัตรไม่เคยกลัวเลยทีนี้เลือดดูดีแล้วผมก็จะเอา skill ธรรมดาไปก็แล้วกัน <laughs> ก็คงพอสู้ได้แล้วนะครับก็เอาเป็น skill อุ้ย skill นี้เยอะมากเลยอะ skill ลดเลือดเนี่ย <laughs> พูดเลย skill ลดเลือดเดียวโอ้โหเยอะมากเลยผมเอาอันนี้ไปอันนี้ไป อ่าแล้วก็อันนี้ไปอ่ะลดมันให้หมดเลย <laughs> นะดีไหมอืมผมว่าแจ๋วแล้วแหละลดมันให้หมดเลย <laughs> อ่ะไปลุย เขาท่าไหม เขาเขาท่าแล้วแหละไปลุย <laughs> ลด damage ให้หมดทุกตัวเลยนะครับ <laughs> ลดมัน โอเค เหนือ มันเพิ่มเลือดว่ะ โอ้โหเพิ่มตั้งสองร้อยแน่ ตัวนี้ก็เพิ่มเลือดนะครับ <laughs> ตัวกลางนี่น่ากลัวนะมี skill บัตรด้วยนะอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันเป็นบัตรแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดาเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะผมจะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนไหม <laughs> มีแต่พวกไฮบริดใช่ไหม มาเลยโอ้ยมันเอามาตัวแรกแล้วว่ะ <laughs> ชิบหายแล้วอ่ะลด damage มันไปก่อน นี่โอ้โหลดได้แค่แปดสิบเองอะชิบหายแล้วมันกัดเราแล้วแล้วครับตับป้องกันได้ <laughs> ตราบใดที่เรายังไม่โดนโจมตีเข้าก็เท่านั้นนะครับยังทำอะไรเราไม่ได้นะ skill บัตรนะครับเราต้องโดนโจมตีเข้านะครับมาเลย <laughs> ชิบหายแล้วมันเก็บไว้หมดเลยว่ะนั่นไงเห็นไหมมันก็จะโจมตีเราให้เข้านะครับ ชิบหายแล้วตายเงียมแก้ม <laughs> พูดเลยตายเงียมแก้มโจมตีสี่แล้วผมตาย เอื้อโหเรียบร้อยเลยนะครับ skill บัตรก็ไม่ทำงานหรอก <laughs> ทำงานไหม หนีลด damage เด็ก จะเชื่อ เท่าเดิมเลยอ่ะ <laughs> ที่ไม่ทำงานก็เพราะว่าตัวตะกี้มันตายแล้วนะครับโจมตีหนึ่ง โจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ ต้องป้องกันไหมไม่ต้องนะครับเก็บไว้เพื่อนสี่เลยตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> โอเคบัตรเบิดนี่นะจะทำให้ฉันเลือดออกตลอดใช่ไหมหมดไปนะครับตัวน่ากลัว <laughs> มา ลดมันอีกเนี่ยลดทุกตัว ชบเห็นตัวไหนก็ลดให้หมดนะครับมา <laughs> damage กันน้อยแค่นี้จะมาชนะนกอ้วนของฉันได้ไงชิบหายชนะนะ ไปตามเรียบร้อยผม มันรู้มากว่ามันเหลือไว้หนึ่งทุกครั้งเลยนะครับ เออ <laughs> ลด damage มัน จึงก็เท่าเดิมมา <laughs> อ่ะมาโจมตีนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ต้องโจมตียันสี่เลยอ่ะแล้วก็เฮ้ยตัวสุดท้ายมีเลือดพันห้าเลยนะ หายแล้วสี่ร้อยฟ้า หนึ่ง เอ่อสอง สองสาม อืมน่าจะอยู่แล้วมา ตายซะโอ้โหมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยอ่ะเอื้อเรียบร้อย <laughs> มาเพิ่มเลือดอีกสิ <laughs> โอ้โหเลือดเยอะจัดๆเลยอ่ะ ลด damage มันไปก่อน ตึ้มโอเคเหลือสามร้อยห้าสิบนะครับ มันเก็บไว้ตัวหลังว่ามันมีห้านะครับมันจะทำยังไงผมอยากจะรู้เหมือนกันถ้ามันไม่โจมตีนี่โอ้โหนึกว่ามันจะไม่โจมตีแล้วมันไม่โจมตีนี่ผมเน่าเลยนะครับแปดร้อยสี่สิบ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> จัดการมันนกพิฆาตนี่ไดโมโพดอนนะครับ <laughs> กัดกระชากวิญญาณเรียบร้อยชนะแล้ว ห่างยาวจัดๆเลยอ่าการ์ดทองจะเป็นของใครเสียไปได้ไม่มีทางต้องเป็นของเราเท่านั้นนะครับอีกสามชั่วโมงเองก็จะหมดแล้วนะครับโอ้โห นึกไว้แล้วล่ะยกสุดท้ายฉันเตรียมไว้พวกนายแล้ว ฉันจะเอาตัวนี้ไป โอ้ยมี skill บัตรด้วยโอ้ยบัตรสีทองด้วยชิบหายแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุก turn นะครับอืม ไม่นอกนั้นก็ตัวธรรมดานะครับไม่เท่าไหร่นะครับอืม เอาเป็นตัวนี้นี้ โอเคเราก็จะใช้ skill ที่แบบว่า พื้นๆเลยบ้านๆดาดๆ <laughs> พื้นๆมันบ้านๆดาดๆก็คืออันนี้อันนี้อันนี้นะเพิ่มเลือดให้หมดเลย <laughs> มามาสิแต่แกจะลด damage ฉันแต่ฉันเพิ่มเลือดหมดเลยมาลุย มาเลย <laughs> เลือดเยอะก็ต้องเป็นต่อนะครับเอาสิ ปุ๊บ โอ้โหเพิ่มไปอีกเป็น สองพันหกร้อย นะครับตัวนี้เพิ่มอีก โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย โอเคไม่ได้ล้มฉันได้ง่ายๆหรอกเอาสิ หนึ่งพันแปดร้อย โอ้มันลด damage เรานะครับทั้งหมู่เลยไอ้สับ นิดหน่อยนิดหน่อยเพิ่ม damage ฝั่งมันนะครับ ชิบหายแล้วน่ากลัวจะจัดเลยตรงมันเพิ่ม damage เนี่ยนะครับอืม เราก็จะทำยังไงดีก็ โจมตีมันหนึ่ง <laughs> โจมตีมันเลยตัดกำลังนะครับ ตุ้มนี่ เป็นไงล่ะ <laughs> เจ็บปะเซ่ ชิบหายแล้วมันโจมตีเราแน่นอนนะครับ <laughs> เป็นสกอ้าวไม่ไม่โจมตีว่ะเปลี่ยนตัวทำไมวะเนี่ย โอ้ skill บาดไง ชิบหายแล้ว ตาม แล้วเลือดผมก็จะลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชิบหายแล้วตายแงมเออ โอ้โหลดทุกตัวเลย ตายแล้วบ้าแล้วต้องรีบกำจัดอย่างไวนะตัวนี้อันตรายจะจัดตายซะ ตายเรียบร้อยเก็บ stack ไว้ไม่ได้แล้วนะครับอันตรายมาก <laughs> โอ้เล่นกันอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้ถ้าอุ้ยนี่ถ้าผมโดนโจมตีสองก็ยังไม่ตายนะ โอเค มันมีแค่สองเรามีสามจัดการ โอเคเข้าหนึ่งก็โอเคแล้วนี่นะเอาสิ เฮ้ยแต่ตาหน้าเราตายเลยนะ <laughs> เออถ้ามันโจมตีสามเราตายเลยนะ โจมตีสามจริงๆด้วยนะครับเออเออเออตาย <laughs> แต่ผมก็ยังมั่นใจตัวที่เหลืออยู่นะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็เก็บไว้สองโอเค ล้มได้ไม่ยาก ไม่นะพอลูกพี่ใหญ่เคลียร์ทางไว้ให้แล้วนะครับอืม <laughs> มาเลย ยังไงมันก็ต้องใส่หมดตัวนะครับ เพราะว่ามันเห็นว่าผมเหลือ stack สองนะ <laughs> การ์ดทองต้องเป็นของฉันอย่างแน่นอนเอ้ยตาย ขอหอยพ่อผมไปแล้วนะครับ อืม <laughs> มา ศึกดวลเดือดระหว่างเพลาโลดอนกับเพลาโลดอนนะครับ <laughs> แต่ค่าประสบการณ์มันต่างกัน ตายซะเถอะกายังอยู่เลย หมี นี่นะ ให้มันรู้จักตัวที่แท้จริงซะมั่งนะครับ อืม <laughs> เป็นไงหัวสีชมพูเลยทีเดียว อ่าแล้วแล้วการ์ดทองก็เป็นของผมแล้วนะครับ <laughs> เอ้ย ได้ชาโคว่ะ โอเค <laughs> แจ๋วที่แจ๋วที่สุดก็นี่แหละ เจ ดับเบิลยู นะครับ <laughs> หกร้อยฟ้าเนี่ย โอเคครับ ก็ได้การ์ดทองไปแล้วนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคืนนี้ไปผมก็จะเข้าไปตีลีกอย่างเช่นเคยนะครับ <laughs> มาร่วมลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะสามารถเข้าไปอยู่ในการ์ดทอง <laughs> แรงทองได้หรือไม่นะครับ อืม แต่ว่าอันนี้คงไม่มีโอกาสแล้วนะครับ เพราะว่าโอ้โหไกลห่างเหลือเกิน <laughs> เวลาตีผมไม่ค่อยมีนะ ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยนะครับ ช่วงนี้อะยังไงถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับอ่าได้ตีปลดแพ็คทองเหมือนผมหรือเปล่านะเออถ้าใครได้ตีปลดแพ็คทองเหมือนผมก็ดีใจด้วยก็แล้วกัน <laughs> ได้ตัวอะไรก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับอ่าส่วนตอนนี้ผมนายป๊อปแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ และอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนายป๊อปแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า